มึง เอา ทับทิม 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 ได้มึงอ่ะ
สวัสดีและทักทายพี่น้องจ้า มาพบพ้อกับสาวอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้า ตอนนี้กำลังสิไล่ควายไปนอนน้ำจ้า เพิ่นก็คาห่วงกินห่วงเล่นทางอื่น มาหนึ่งหันทับทิมก็บ่อยากแล่นนำหมู่เด้ พามานอนน้ำจ้านี่ ตัวน้อยๆก็ดื้อดื้อเด้นี่ ชีวิตของสาวเลี้ยงควายจ้า แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้า เบิ่งตัวน้อยๆ ดูบ่ย้านน้ำเด้
ควายน้อยที่บ่ย้านน้ำ
ขอแค่ว่าได้ลงเล่นได้ลงอาบ
สุดมือแมคโครนะคะ สระลูกนี้ พูดอ่ะ นางบ่ได้ย้านเลย ขอแค่ว่านางได้เล่นกลางสระ โตเดียวนางก็ไป เบิ่งโตใหญ่ๆบ่เนี่ย เล่นนำขอบอย่างเดียว หนูใหม่เป็นไงคะ หนูใหม่ลูก พูดน่ะ เอาลอยกลับไปอีกบ่เนี่ย พูด ลอยกลับไปหาแม่ไป ลอยกลับไปหาเอียนคำหลาเด้อ คำหลาอยู่ไส เอา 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 คำหลาอยู่ไส เอา หาคำหลาดูเร็ว ไป คำหลาอยู่ไส นำหาแม่ไป เฮ้ย เพิ่นมักเด้อจ้ะ มักหลายน้ำนี่ อีหนูใหม่เนี่ย ไปลอยขึ้นไปหาแม่ไป พูดแมงอยู่พู้นน่ะ <laughs> มาเล่นนำยายอุ้ม
ทั้งเว้าทั้งเมื่อยทั้งเซาทั้งหอบพี่น้องเอ้ย ส่งอุตส่าห์ฟังเอาเด้อจ้า เมื่อยนำย่างนำก้นควายนี่ล่ะจ้านี่
ตะวันค่ำลง มือจกถงแล้วย่างเลาะบ้าน หนูใหม่เอ้ย
เพิ่นสิลอยน้ำขึ้นไปยามใดบัดนี้ เอา เอา
ไปอุ้มไป พาหลานมึงย่างพุ้น ลอยขึ้นไปหาแม่นไป ไปลอยขึ้นไป เข้าคอก
บ่ได้ยากหลายเด้อ ยากผู้เดียวคือว่าละจ้านี่ พลบค่ำมาก็เอาควายเข้าคอก ส่วนสิแล้วได้แต่ละมื้อ หญ้าก็อึดกิน ไปหายอดอ้อยจ้า พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ดื้อคักเนาะหนูใหม่เอ้ย กระดึบ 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 นางม่วน นางได้เล่นน้ำ ควายน้อยบ่ย้านน้ำ ม่วนหลายพู้นน่ะ ดื้อคัก เบิ่ง เบิ่ง แล่นขึ้นไปเทิงพู้นละ เบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้ เอ้า แล่นเด้บัดนี้ โอ้ย ดื้อคักพู้นน่ะ มีโตเดียวนี่พาหมู่ดื้ออยู่นี่ พู้นน่ะ ได้เดือนน้อยๆ นี่แหละจ้าพี่น้อง เดือนอาทิตย์ เดือนกับอาทิตย์หนึ่งนี่แหละจ้า ดื้อ ดื้อ พู้นน่ะ เอา ห้าวคัก เอา ขึ้นแล้วก็ไป ไป ไปนอนฮ่มนอนคอกไป เร็ว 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 ย่าง อุ้ย แต่มันดื้อคักพู้น ห้าวบัดนี้ ดีดดองดองดอง จักหน่อยเป็นพวกพี่เพิ่นก็แล่นห้าวนำน้องอีกซั่นตั๊วนี่ เห็นน้องห้าวนี่ บ่ทันโดนนี่ โอ้ย ดื้ออีหลีอีหลอเนาะ หนูใหม่นี่เนาะ พู้นน่ะ เฮ้ย เบรกลากล้อ ไงง่องกับหมองวะ สาวไงง่องตัวนี้ พู้นน่ะ อ้ายเพิ่นก็เด้ อาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอุ้ยช่องฮักเด้ออีสานชาแนล ก็ได้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สิต้อนงัวต้อนควายเข้าคอกเข้าฮ่มก่อนจ้า บัดนี้ไปนอนพักผ่อนกายยาจ้า จั่งใดสาวอุ้ยก็ขอขอบคุณอีกเทื่อนึงจ้า ถ้ามักบรรยากาศบ้านเฮาก็กดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้า แม่นตอบบ่ทันก็อ่านหมดซุคอมเมนต์จ้า ขอบคุณอีกเทื่อนึงจ้า